เวลาที่ประเทศเรามีปัญหาก็เหมือนรถที่เสียอยู่แล้วก็มีคนช่วยอยู่แค่นี้น<ร>แล้วคนส่วนใหญ่ทำอะไรกันอยู่ยยครับครับและถ้าคนที่ช่วยอยู่อ่อนแรงลงล้อยากรู้นะพวกเราจะทำอยไร คงลืมไปว่ามีอยู่แค่ในนิทานสุดท้ายก็โทษกันในขณะที่เรากำลังถอยหลังและบอบช้ำไปเรื่อยๆถึงเวลาหรือยังที่พวกเราจะรู้จักคำว่า